ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบล่วงหน้านะคะ สาวเมืองกาญ สาว หนูรู้สึกโมโหเล็กน้อยนะคะที่หนูแบบไม่สามารถควบคุมเสียงตัวเองได้นะคะ
อ่ะ
อะไร
เสียงปรบมือดังให้น้องต้นขาวหน่อยครับน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวพอดีเรามีรายการพิเศษสักนิดหนึ่งกันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับบริษัท CP Extra จำกัดนะครับแมคโครโลตัสของเราจะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องต้นข้าวกันแล้วกันเรียนเชิญนะครับน้องตัวแทนกันแล้วกันเนาะเสียงปรบมือดังให้ท่านหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับกับผมนายจักรวาลทวัฒน์วรรณวงศ์ผู้บริหารแผนกความรับผิดชอบต่อสังคมและความยั่งยืนองค์กรนะครับบริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนแมคโครโลตัสนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางทีมงาน organize ที่ได้เชิญน้องต้นข้าวมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้นะครับพี่น้องทุกท่านครับเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP ของเรานั้นโดยเฉพาะท่านประธานอาวุโสท่านธนินท์ เจียรวนนท์ท่านยึดมั่นในเรื่องของหลักการของความกตัญญูอย่างมากครับโดยเฉพาะความกตัญญูต่อนะครับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และผู้มีพระคุณวันนี้น้องต้นข้าวเป็นตัวอย่างของเด็กและเยาวชนที่มีความกตัญญูนะครับต่อคุณย่าและต่อผู้มีพระคุณเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กและเยาวชนของเรานะครับซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเมื่อก่อนน้องต้นข้าวสมัยเป็นตัวเล็กๆนะครับ เรียนอยู่ป .4 ป .5 มั้งตอนนั้นนะครับเคยไปร้องเพลงเปิดหมวกที่โลตัสกาญจนบุรีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาไม่นานมากนักนะครับแต่เราโลตัสเองเนี่ยเราก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นจุดเล็กๆในการช่วยสนับสนุนให้โอกาสน้องต้นข้าวได้มีเวทีในการร้องเพลงนะครับแล้วก็อยากจะขอให้เยาวชนเด็กๆนะครับที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางด้านดนตรีหรือการร้องเพลงและด้านอื่นๆนะครับถ้าอยากจะแสดงออกนะครับสามารถติดต่อกับ
ค่ะ
พี่ๆผู้จัดการฝ่ายพื้นที่เช่าของโลตัสได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้น้องต้นข้าวไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับถึงแม้จะไม่เต็มร้อยนะครับแต่ว่าเราสามารถรับฟังเสียงเพราะๆของน้องต้นข้าวได้ทุกช่องทางออนไลน์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงของน้องข้าวมาเจอพวกเราชาวกรุงเทพถือว่าเป็นการสร้างความสุขให้พวกเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องต้นข้าวด้วยนะครับ ครับแล้วก็ขอ นะครับ ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวนะครับ โดยเฉพาะนะครับขอให้น้องต้นข้าวมีกำลังใจ มีกำลังกายส่วนกำลังทรัพย์นั้น FC จะเป็นผู้ดูแลเองนะครับ PPFC พ่อแม่ FC จะเป็นผู้ดูแล ทรัพย์ให้กับน้องต้นข้าวเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องมอบทุนให้กับน้องต้นข้าวเยอะๆนะครับวันนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการมอบทุนการศึกษานะครับให้กับน้องต้นข้าวนะครับในนามของสุปรีแอคต้าแมคโครโลตัสของเราและหวังใจว่า organize จะช่วยพาน้องต้นข้าวมาจัดงานกับเราในหลายๆสาขาทั่วประเทศในอนาคตสืบไปนะครับและขอให้น้องต้นข้าวเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศสืบต่อไปครับ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ถ่ายก่อนนะขอแชะก่อน ลูกชายชาติเหรอ ลูกชายชาติไทย ไอ้อันไงลูกชายชาติ ถามมาละ ลงตามลูกชายชาติกับไอ้อัน ต่อไปเลย